หลายๆคนก็กังวลครับ แล้วก็ยังกล้าๆกลัวๆนะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเปิดร้านกาแฟแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องมียอดขายอย่างน้อยกี่แก้วถึงจะรอด วันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างนะครับ มาอธิบายให้ท่านฟังนะครับ ถ้าเราขายกาแฟร้อนและกาแฟเย็นนะครับ ถ้าเราขายกาแฟร้อนเนี่ย ราคาแก้วละ 35 บาท แล้วก็ กาแฟเย็นแก้วละ 50 บาท นะครับ ต้นทุนในการทำกาแฟเนี่ยนะครับ มันไม่ควรเกิน 30% นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 35 บาท 30% ก็คือ 10 บาท 50 สตางค์ กาแฟร้อนคุณจะมีกำไรอยู่ที่ 24 บาท 50 สตางค์ต่อแก้ว กาแฟเย็น 50 บาท ต้นทุนจะอยู่ที่ 15 บาทครับ คุณจะมีกำไร 35 บาท ต่อแก้ว ถ้าเกิดเราขายขั้นต่ำนะครับ <coughs> ขั้นต่ำนะครับ มินิมัมนะฮะ ที่ กาแฟร้อนนะฮะ 25 แก้ว กาแฟเย็น 25 แก้ว ต่อวันนะครับ คุณจะมีกำไรอยู่ที่ 612 บาท 50 สตางค์ ส่วนกาแฟเย็นคุณจะมีกำไรอยู่ที่ 875 บาท 2 ตัวนี้รวมกันนะครับ คุณจะมีรายได้ จะมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 1,487 บาท 50 สตางค์ แล้วเดือนหนึ่งเนี่ยเราขาย 30 วัน คุณจะมีกำไรขั้นต้น อยู่ที่ 44,625 บาทต่อเดือน อันนี้เป็นกำไรขั้นต้นนะครับ 44,625 บาทเนี่ยเป็นกำไรต่อเดือน ในขณะที่คุณขายกาแฟร้อน วันหนึ่งเนี่ย 25 แก้ว กาแฟเย็น 25 แก้ว รวมแล้วคุณขายอยู่ที่ 50 แก้ว ต่อวัน เห็นไหมครับ คุณจะมีกำไรขั้นต้นเท่านี้เพราะหักค่าใช้จ่ายต้นทุนหมุนเวียนไปแล้ว 30% นะครับ ตอนนี้เรามาดู ต้นทุนที่เป็นต้นทุนคงที่นะฮะ ต้นทุนคงที่มีอะไรบ้างครับ ค่าแรงพนักงานนะฮะ สมมติว่าร้านอย่างเงี้ยเราให้พนักงานมี2คนนะครับ2คนนี้เราให้คนละหมื่น เราก็จะมีต้นทุนค่าแรงอยู่ที่ 20,000 บาท ต่อเดือนนะครับแล้วก็มีค่าไฟฮะ ค่าไฟนี่ผมให้ 5,000 เลยครับ นะฮะแล้วก็มีค่าเช่าไหม ค่าเช่าเนี่ยเราให้ที่ 10,000 บาทก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ต้นทุนคงที่ของเราเนี่ยจะอยู่ที่เดือนหนึ่งเนี่ย 35,000 บาท อันนี้เป็นค่าใช้จ่าย ประจำเดือนเห็นไหมครับ ตอนนี้มาดูฮะ กำไรขั้นต้นเนี่ย 44,000 เนี่ยนะครับ กับ ต้นทุน ค่าใช้จ่ายคงที่ของเราอยู่ที่ 35,000 เราเอากำไรขั้นต้นนะครับ 44,625 ลบด้วย ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าเช่านะครับ เราจะกำไรอยู่ที่ 9,625 บาท ต่อเดือน ตรงนี้จะเห็นว่านะครับเราขายกาแฟวันละ50แก้วเนี่ยนะครับ คุณจะมี กำไรเดือนหนึ่งประมาณ 9,600 บาท ไอ้นี่ผมประเมินที่มินิมัมนะฮะคือขั้นต่ำนะฮะวันหนึ่งเนี่ย50แก้ว นะครับขั้นต่ำในวันหนึ่ง50แก้ว คุณจะมี กำไรเดือนหนึ่ง 9,600 เห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณโชคดี มีฝีมือคุณสามารถทำ ตกแต่งร้านได้สวยนะครับแล้วก็มีลูกค้าประจำ ถ้าเกิดเราขายตรงนี้ได้100แก้ว ต่อวัน 100 แก้วต่อวันนะครับมันจะทำให้ กำไรขั้นต้นของเราเนี่ยก็จะคูณ2เข้าไปนะครับก็คือ 44,625 เนี่ยนะครับคูณ2เข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็น 89,250 บาท เห็นไหมครับ ในขณะที่กำไรขั้นต้นเราเพิ่มไปอยู่ที่ 80,000 กว่าเนี่ย พนักงานเนี่ยเท่าเดิมนะฮะ ค่าเช่านี้เท่าเดิมนะครับ แต่ค่าไฟเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกันก็คือบวกไปอีก 5,000 นะฮะเป็น 10,000 เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สต่อเดือนมันก็จะกลายเป็น บวกไปอีก 5,000 นะฮะก็คือ 40,000 เห็นไหมครับ เป็น 40,000 ก็เท่ากับว่า 89,000 นะครับ 89,000 อันนี้นะฮะ มาลบกับค่าใช้จ่าย 40,000 กำไรของคุณเนี่ยก็จะกลายเป็น 49,250 บาท ต่อเดือน เห็นไหมครับ จากตัวอย่างตรงนี้ท่านจะเห็นว่า วันที่ท่านขายกาแฟวันละ 50 แก้ว กำไรท่านเนี่ยอยู่ที่ 9,600 แต่พอเพิ่มเป็น100 แก้วเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย กำไรมันเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าค่าแรงเนี่ย มันถูก fix อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ค่าเช่ามันถูก fix อยู่แล้ว แต่ถ้าว่าคุณทำเองด้วยไม่ได้จ้างใครนะคุณ 20,000 เนี่ยคุณก็ไปบวกกับกำไรตรงนี้รายได้คุณจะมีประมาณ 60,000 บาทต่อเดือน เห็นไหมครับไอ้นี่คือเสน่ห์ของธุรกิจกาแฟที่ทุกคนเนี่ยอยากจะทำนะครับแต่ยังไม่มีความเข้าใจว่าแล้วกำไรมันจะได้เท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณดำเนินธุรกิจไปแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะเสริมรายได้จากการที่มีเบเกอรี่นะครับ เป็นอาหารฟิวชั่นอะไรง่ายๆเข้าไปเนี่ยก็จะสร้างรายได้เพิ่มเข้าไปอีก เห็นไหมครับวันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่มาถอดสูตรนะครับมาคำนวณคร่าวๆนะครับให้ท่านเห็นพอเป็นไอเดียนะครับว่าการทำร้านกาแฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เพียงแค่คุณขายได้วันละ50แก้วเนี่ยนะครับคุณก็อยู่ได้แล้ว แต่ถ้าคุณสามารถทำรายได้ ให้เพิ่มมากกว่านั้น กำไรคุณจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเท่าตัวและถ้าคุณทำได้1สาขา2สาขา ครอบครัวคุณรวยแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจนะครับความรู้ดีๆเกี่ยวกับกาแฟนะครับก็สามารถติดตามได้ในเพจกาแฟสดไม่ปวดหัว by อมตะลาแล้วก็ใน YouTube LINE แอดที่เรามีนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับก็รบกวนให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้นะครับส่งเข้าถึงมือถือของท่านทุกวันในเวลา 3 ทุ่มตรงครับ